สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยปลาทูเนาะพี่น้อง ก้อยปลาทูของวัน กะเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เตรียมหอมไว้เนาะ มีหอมหัวแดง แล้วก็มีพริก มีหอม แล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยพี่น้อง ขาดบ่ได้ มันสิเฮ็ดให้แซ่บหลาย นี่ก็คือปลาทูวันฮ้องเนาะ ที่แบบอยู่อังกฤษปลาทูใหญ่นะพี่น้อง หลายๆ วันเอาไปอบเรียบร้อยแล้ว วันก็จะมาฉีกเป็นชิ้นๆ เนาะ โอเค เดี๋ยววันสิไปฉีกแล้ว นี่จ้าพี่น้อง วันก็ได้เอาก้างออกหมดแล้วเนาะ วันก็เอาใส่ชามไว้เตรียมถ้าก้อยแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนก้อยกันเลยเนาะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้วันก็สิพาพี่น้องมาก้อยปลาทูเนาะ ปลาทูใหญ่ หรือว่าลาบปลาทู ก้อยปลาทูนะพี่น้อง วันนี้วันก็จะเอาพริกผงโรยเนาะ เฮ็ดง่ายๆ พี่น้องเฮ็ดกินเด้อ แล้ววันก็จะเอาหอมแดงใส่เนาะ หอมด้วยพริกสดเนาะ แล้วพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาร้าที่วันต้มมาแล้วนะ เอาน้ำอุ่นต้มใส่เนาะ ใส่เลยพี่น้อง วันกะสิใส่ผงชูรสลงไปเนาะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ใส่น้อยแซ่บน้อย แล้ววันกะสิมาทำการคนเลยเนาะ แล้วพี่น้อง บัดนี้วันกะสิใส่น้ำมะนาวลงไปเนาะ ที่วันบีบไว้แล้วเนาะ น้องวันกะสิเอาข้าวคั่วลงไปเลยเนาะ ข้าวคั่วโรยลงไป โอ้ย หอมพี่น้อง วันสิเอาถั่วฝักยาวลงไปเนาะ ขาดบ่ได้คือถั่วฝักยาวนะพี่น้อง มันสิแซ่บลงอันนี้ วันมักใส่ แล้วก็คน เลยจ้าพี่น้อง บัดนี้กะคนแล้วเรียบร้อยแล้วกะแซ่บละ วันซีมละ บัดนี้วันกะจะเอาหอมลงไปเลยเนาะ หอมลงไปเลย บ่มีไผถือกล้องให้พี่น้อง ก็ได้ตั้งก็บ่ได้ค่อยได้มุมเนาะ อันนี้วันก็คนละ นี่จ้ะพี่น้อง วันเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยละ วันเอามาใส่ถาด จานใหญ่บ่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำวันเด้อ เบิดซุคน หมู่คู่เข้ามาก็เด้ และเป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ ก้อยปลาทูวัน วันก็จะไปกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ เพราะว่าวันบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ โอเคพี่น้อง วันก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ เจอกับวันในคลิปหน้าว่าวันสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง แล้วก็วันก็ขอฝากพี่น้อง Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้วันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วัน วันก็ขอลาไปก่อน สบายดี สวัสดีค่ะ